สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ มาพบกับผมเช่นเคยกับสาระดีมีสาระ นะครับผมวันนี้นะครับก็มาพบกันในคลิปที่2นะครับกับคุณพ่อคำพันธ์นะครับคลิปที่2นี้เราจะมาดูนก นะครับ ซึ่งนกตัวนี้ก็คือพูดยังไงว่า เป็นนกที่แลกเปลี่ยนมาด้วยมิตรภาพเนาะคุณพ่อคำพันธ์
ครับครับ
เป็นยังไงพ่อลองเล่าให้ฟังนะครับ นกตัวนี้มายังไง
นกนี้มันเป็นต่อออกมาจากเพื่อนนกต่อนะไปเปลี่ยนกันมา เปลี่ยนตัวนกตัวนี้มา
อ๋อก็
เพื่อนเขาว่ามีนกต่อ
นกต่อเปลี่ยนนกต่อไหมนี่อันนี้ใช่นกต่อไหมพ่อ
นกใหม่นกตัวนี้นกใหม่ๆเลย
นกไหม
นกใหม่ไม่ยังไม่ได้นกสักตัวเลยเนี่ย
แล้วฝึกหรือยังพ่อ
ฝึก เอาออกป่าไปสองครั้ง
อ๋อก็คือพูดง่ายว่าโอ้โหเอานกต่อเปลี่ยนนกใหม่
ใช่
ทำไมถึงเปลี่ยนได้พ่อเพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่ามันคนเพื่อนกันนะเพื่อนไม่มีนกต่อก็จำเป็นต้องให้เพื่อนไปต่อ
โอ้โหนี่แหละนี่แหละ เนี่ยแหละครับนี่แหละคือจุดประเด็นของผมก็คือจะให้คุณพ่อพูดถึงเรื่องมิตรภาพ
<laughs> เราก็ฝึกใหม่นะ เออ
นะครับที่ แบ่งให้กันนะครับทีมงานเดียวกัน
แบ่ง ให้ทีมงานเดียวกัน
นะครับนี่แหละก็คือ น้ำจิตน้ำใจนะพ่อเนาะบางที
น้ำใจคน น้ำใจ
ทีเราบางทีทีเขา
<laughs> ใช่คิดอย่างนั้นแหละ
มัน ก็ขัดกันไม่ได้นะครับมันก็เป็นธรรมดา
อาศัยซึ่งกันและกันนะ
ครับผมเอามาดู
ที่เราไม่มีก็ไปกับของเรา
ตัวแรกก็มีอะไรดีพ่อตัวนี้มียังไงบ้างครับ
นี่ตัวนี้มันเป็นนกพ่อดูแล้วมันเป็นนกสอมันแตก หมดปากมันง่ามนะ
อ๋อแตกมดง่าม
แตกมันง่าม
ครับตัวนี้เนาะ กี่กุกพ่อนกตัวนี้
ปลูกเดียว
กุกเดียวนะครับโอ้โหแบบขนกำลังถ่ายนะพี่น้องครับขน
หลังถ่ายขน
บ้านเราเรียกว่าขนบัวขนบัวขึ้นเต็มหัวเลยครับ หรือขนหลอดนั่นแหละครับมันถ่ายขนขึ้นมาเนี่ยครับเต็มหัวเลย นะครับอันนี้คือออกกี่ครั้งแล้วนะพ่อ
สองครั้ง
ออก2 ครั้งเป็นไง
ออกสองครั้งก็ขันดีขันดี
ผลงาน ขันดีนกอายุประมาณเท่าไหร่พ่อนก
นกนี้ถึง เขาบอกว่านกได้ปี นกกงได้กงมันน่ะได้ปีหนึ่ง
อ๋อได้ขวบ
ได้ขวบ
ได้อายุกรงนะ
ได้อายุกง
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
ครับผมเป็นนกหนึ่งกุกนะพี่น้องครับ มีคารมไหมพ่อนกตัวนี้
มีคารมมีขัดมีหนุน
มีขัดมีหนุน
ใช่
อ่างมีไหมอ่าง
อ่างไม่มี
คู่อ่างไม่มีนะครับโอ้ไม่เป็นไรครับขอให้มีคารม มันฟังเพราะเสียง
เป็นนกคารม เสียงกลาง
กลางโอ้โหโดนใจอยู่แล้วเนาะ
โดนใจอยู่แล้วชอบนี่แหละชอบ
ครับเสียงกลางก็เลยชอบที่เปลี่ยนไปเขาเสียงอะไรพ่อที่เปลี่ยนไป
เสียงกลางมหาเล็ก ไม่ใช่เสียงกลางก็ไม่ใช่เล็กก็ไม่ใช่
อ๋อ ถ้าเป็นเล็กก็เล็กไปหากลางเนาะ
เล็กไปหากลาง
ถ้าตีเป็นกลางก็กลางลง
ถ้ากลางลง
ครับผม นี่คือตัวแรกคุณพ่อไปต่อเนี่ยสมัครจะไปกี่ตัวพ่อ
ส่วนมากพ่อจะไปตัวเดียว
ตัวเดียว
สองตัวพ่อมันเหนื่อยนะ
เอา
เดี๋ยวไปดูตัวนั้นเดี๋ยวมาดูตัวนี้
ครับเอาตัวเดียวจบเลย
มันเหนื่อยตัวเดียวจบเลย
นะครับอันนี้คือตัวแรกนะครับผม เนาะกำลังนกกำลังถ่ายขนครับพี่น้องครับหัวขนบัวหรือขนหลอดกำลังขึ้นนะครับพอดีผมมาเห็นพะเนียดอันนี้พะเนียดที่ใช้ประจำใช่ไหมพ่อ
ใช่ประจำนี่
อันนี้เขาเรียกอะไรพ่อนี่
เสียตบตูดเลย
เสือตบตูดนะครับ
<laughs>
มีทั้ง เอ้าทำไมอันนี้มีฝั่งเดียวแล้วพ่อ
อันนี้ทำสองฝั่งมันใส่ยาก
อ๋อปรับเปลี่ยนเป็นเหลือฝั่งเดียว
เหลือฝั่งเดียว
หน้าเดียว
หน้าเดียว
เสือตบตูดหน้าเดียว
เสียตบตูดหน้าเดียวถ้าสองฝั่งมันใส่ยาก
ครับผม
เพราะว่ามันใส่ยาก
อ๋ออีกฝั่งหนึ่งก็ คืออันเก่าเขามันเป็นสองหน้าใช่ไหมพ่อ
สลัก สองหน้า
อ๋อพ่อเลยถอดออก
เอาออก
ใช่ไหมครับเหลือหน้าเดียวเลย
หน้าเดียว ส่วนมากก็จะทำหน้าเดียวนั่นแหละทำหน้าเดียว
โอ้นี่ ครับนี่ นะครับแล้วก็ใส่ไม้เศร้าใช่ไหมพ่อโอ้ตรงนี้เปลี่ยนเป็น
ไม่ทราบ
ใส่เศร้าแทนทีนี้เนาะพ่อเนาะ
ใส่เศร้าแทน
โอ้เศร้าเป็นแบบไหนพ่อเป็น
เป็นไม้พ่อแบบไม้เลยมันก็ถนัดดึง <laughs>
โอ้แบบไม้ไผ่ใช่ไหมครับ
ดึงไม้ ไม้ไผ่
อู้ขอดูวันนี้นะครับมือใหม่เซียนใหม่ทุกท่านที่เพิ่งเล่นมานี่ อาจจะเจอแต่ไม้เศร้าที่เป็น ทุกวันนี้นะครับที่เป็น ท่อนี่นะครับท่อ ไฟเบอร์กลาสเนี่ยนะครับผมเนาะ หลายๆยี่ห้อนะครับอันนี้ถือว่า เป็นรุ่นเก่านะครับเป็นรุ่นเก่าเลยนะครับคือใช้ไม้ไผ่นะครับสมัยก่อนผมก็เคยเห็นนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ใช้สักที นะครับเพราะว่าปีนอย่างเดียวนะครับพอมาหัดเล่น ไม้เศร้ามันก็มีไม้เศร้าเป็นแบบนี้แล้วนะครับยุคใหม่แล้วนะครับก็เลยได้เล่นรุ่นใหม่นะครับแต่ก่อนจะเป็นแบบ โอ้โหไม้เศร้านะครับท่อนเดียว
ข้าวตัวนี้มันใส่สองนี้ก็
นะครับ เอาละครับพี่น้องครับนกเริ่มขันแล้ว โอ้โหตัวไหนพ่อขันอยู่นี่พ่อ กรงสีไหนพ่อ
ไปไหน
กรงเขียวๆนี้หรือเปล่า
ฟังเสียงไป
ฮะ
ไม่ใช่ตัวนู้นเหรอ
เหรอครับ โอ้โหเสียงกลางทั้งนั้นเลยนะครับสองตัวนี้นก
ตัวนี้เสียงกลาง
ครับผมอ้าว
ตัวใหม่ยังไม่ฝึกเลย
โอ้ครับเอาเดี๋ยวมาดูครับนี่แหละครับนี่คือ
ยังไม่ได้ห่วง
ไม้เศร้าอันนี้ยังถือว่า ตัดนะพ่อแต่ก่อนเก่าจริงๆก็คือท่อนเดียวเลย
ท่อนเดียวยาวเลย
อยากพ่อเคยใช้ไหมครับ
เคยใช้แต่ก่อนเคยใช้แบบนั้นแหละ
กี่เมตรพ่อรุ่นเก่าที่ว่าเป็นไม้อันเดียวเลยนึกว่าไปแหย่ไข่มดแดง
ประมาณ 5 เมตรมั้ง
5 เมตรใช่ไหมครับ
ประมาณนี้แหละ
แบกไปเลยนะว่าเนาะ
แบกไปเลยยาวไปเลย
นึกว่าไปหาขโมยมะม่วงเขา
นี่
นะครับนี่มาดูครับนี่คือ ทำจาก อันนี้ไม้ไผ่นะพ่อเนาะโอ้โหอย่างดีเลยครับ
ไม้ไผ่
ก็คือเผาลนไฟอย่างดีเลย
ไปอย่างดี
ครับเพื่อกันมอดกันอะไรนะพ่อเนาะ
กันมอด
ครับนี่คือ แบบรุ่นเก่าเลยนะพี่น้องอันนี้จะเป็น ใส่
มันมีสองชุดชุดนี้สำหรับไอ้พะเนียดดัง
อ๋อครับพี่น้องครับ อันนี้ท่อนละกี่เมตรพ่อ
มัน เล็กกว่าเนาะ
เมตรกว่าๆเนาะ
เล็กกว่า
ครับเมตร เนาะโอ้โห
มันเล็กกว่า
นะครับอันนี้คือทีนี้ก็ต่อยังไงนะครับพ่อโอ้โดยใช้เหล็กใช่ไหมครับ
ก็เลยใช้ตะปู
ใช้เหล็กแล้วก็ตะปูนะครับเสียบเข้าไปตรงนี้เนาะพ่อเนาะ นี่เอาพ่อลองทดลองให้ดูหน่อยครับ ท่อนแรกนะครับท่อนแรก นี่แหละนะครับเสียบเข้าไปปุ๊บแล้วก็หมุนหารูนิดนึง
มัน ไหนรูมันอยู่ไหน ไหนรูมันนะ
นะครับนี่รูพ่อ
นี่ ทีนี้เสียบเข้าไป
มันจะตรงไหมนะพ่อต้องหมุนหาก่อนเนาะ
ทำมันหา
นี่ให้เรียงให้ตรงปุ๊บเข้าไป
มันใช่ตัวมั้ง
ท่อนไหนเป็นท่อนไหนแล้วพ่อนี่
ดึงไม่ตรง ตาก็ไม่ค่อยดี
มาอยู่ที่มืดอีกต่างหากครับ เอาไม่เป็นไรพ่อไม่เป็นไรก็รู้ว่าให้เอาตะปูนี้เสียบเข้าไป
อย่างนี้ ก็สอด เสียบเข้าไป
นะครับกันมันเลื่อนกันหลุด
อย่างนี้ กันมัน กันหลุด
ครับอ๋อโอเคอันนี้คือ
ก็ต่อไปอย่างนี้
ครับวันนี้ก็ใช้ประมาณ4ท่อนแล้วพ่อเนาะ
สี่ท่อน
4ท่อนนะครับน่าจะเกือบท่อนละ2เมตรนะพี่น้อง
แต่ว่าเรายกขึ้นไปต่อไปเรื่อย
ประมาณ 8แล้วพ่อเนาะ
ประมาณนี้แหละ
8-9 เมตรอะสูงสุดเลยเพราะว่ามันไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับน่าจะไม่เอาสูงสุด9เมตรนะครับโอ้โหก็ถือว่าสูงนะครับ
สูงสูง
เส้าปัจจุบันที่ผมใช้ก็อยู่ที่8เมตร9เมตรนี่แหละประมาณนี้ นะครับอันนี้คือ ไม้เส้าที่พ่อใช้นะครับแล้วเส้ายุคใหม่ไม่มี
ไม่มี
ใช้แบบนี้อย่างเดียวแข็งแรงดีด้วย
ใช้แบบนี้อย่างเดียวแข็งแรงดีหนุก
เจอกิ่งไม้เจออะไรดึงอย่างเดียว
ขนาดเท่านี้ยังดึงขาด
<laughs> ครับผมอ๋อตัวแรกนะครับอันนี้คือ แลกมาด้วยมิตรภาพนะพี่น้องครับก็คือพูดง่ายๆว่าพ่อก็ชอบด้วยแหละเนาะเพราะมันเป็นนกเสียงกลาง
ชอบ ต้องเสียงกลางชอบเสียงมัน
ครับมันคูไหมพ่อคูไหมคูไหม
คู
เอาลองฟังเสียงหน่อยพ่อมา ฟังเสียงหน่อยว่าจะเป็นเสียงหองเพราะว่า2ตัวที่ขันได้ยินเมื่อกี้นี่เสียงกลางของนุ่นครับตัวหนึ่งขันอยู่นู่นตัวนั้นนกต่อยพ่อขันอยู่นู่น
นกแอบฝึกต่อเหมือนกันแอบต่อเหมือนกัน
นกฝึกต่อเหมือนกันครับโอ้โหหลายตัวหลายตัวพี่น้อง
ตัวนี้นกใหม่แต่พอแอบแล้ว
ครับอันนี้ออกมานี่นกใหม่เหมือนกันใช่ไหมพ่อ
นกใหม่เพิ่งได้นกสี่ตัวเฉลยสี่ตัว
อ๋อ เฉลย4ตัว มาดูครับ ฟังเสียงหน่อย
เห็นไหมล่ะ เฉลย นี่เวลาอยากฟังไม่ได้ฟัง
เอาละพ่อแล้ว เอ้า
ใหม่ยังไม่แอบ
นกใหม่
ใหม่
ครับ
ยังไม่ได้แอบ
ครับ โอ้โหตัวนี้เสียงกลางนะครับเพราะ เร็วดีนะพ่อเนาะตัวนี้เนาะ
เนี่ย นกเสียงเล็กมันจะเร็ว
ครับนกเสียงเล็กตัวนี้ก็คือส่วนมากมันจะจัดนะพ่อเนาะ
จัดนกเสียงเล็กนี่จัดมักจะจัด
ครับ
เสียงกลางนี่ก็พอใช้ได้
ครับ
แต่เสียงใหญ่นี่ช้าหน่อย
เสียงใหญ่จะช้า
ช้า
ครับ ครับผม ก็ได้ยินแล้วแหละ นะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็พูดง่ายว่าไม่ใช่นกที่พ่อ คัดไว้นะพ่อตัวนี้จะคูไหมนี่ผมว่าคูแน่ๆเลยนกมันได้อายุแล้วมั้งพ่อนี่ใช่ไหม
มันจะได้แล้วแหละตรงนี้ก็อาจจะได้
อายุของพ่อที่จะออกต่อเท่าไหร่พ่อกี่ปีหรือ
ขวบ ปี
ขวบปีออกเลย
ออกเลย
ไหนพ่อลองฟังหน่อยพ่อนะผมว่าน่า
ขวบปีนี่แอบ
จะคูแน่ๆนะนกตัวนี้ เดี๋ยวค่อยดูลายนะพี่น้องครับเดี๋ยวฟังเสียงก่อนครับนกนี่จะต้องฟังเสียงก่อน นะครับว่ามันเป็นโทนเสียงไหนนะครับคือเวลาเราไปเลือกซื้อนกนี่คือ เราต้องฟังเสียงก่อนนะครับ
มันจะคูไหม คูไหมเนาะ
โอ้โหตัวนี้ติดเปียวนิดนึงเป็นหนึ่งกุกใช่ไหมพ่อนกตัวนี้
หนึ่งปุก
เพราะว่าดูทรงแล้วนี่เป็นนกหนึ่งกุก มันจะ อ๋อเห็นมีอะไรนะพ่อมีกำมีอะไรใส่ปลอกขาด้วยเหรอครับตัวนี้
เออแล้วใส่ปลอกขา
อ๋อพ่อเป็นคนใส่
แต่พ่อเป็นคนใส่ทีแรกเอาเดี๋ยวไว้กรงใหญ่นะ
อ๋อต่อมาได้แล้วใส่กรงรวมไว้
ใส่กรงรวมแล้วใส่ปลอกขาไว้ <laughs> ตัวนั้นชอบเสียงมันก็ใส่ปลอกขาไว้
ครับ มันจะคูอยู่นะครับพี่น้องครับแต่ว่ามัน ขอให้ตัวหนึ่งเปิดตัวนี้คือคูเลยนกอ่ะ นะครับ นะครับนกมัน ตกใจนิดนึงครับ ตัวนั้นก็ไม่เห็น
ลูกตัวนี้มันไม่ค่อยขันอยู่แล้วอยู่บ้านนะ แต่ถ้าไปป่านี่
อ๋อ
จะขันเร็วที่สุดเลยเนี่ย
ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงเลยใช่ไหมพ่อ
ไม่ต้องห่วงเลยถ้าไปป่าแล้วอยู่บ้านไม่ค่อยขัน
ครับ
ป่าได้ขันดีตัวนี้
ครับ เอาไม่เป็นไรพ่อไม่เป็นไรครับนกมันจะเอาอยู่แหละนะครับขอให้เปิดตัวนึงเปิดตัวนี้คือเอาเลย นะครับนกมันพร้อมอยู่แต่ว่ามันยังไม่คึกเท่าไหร่นะครับนกนะ ครับมันก็อยู่ที่นั่นนะครับเอาดูตัวทีนี้ นะครับผม เสียงกลางเนี่ยผมก็ชอบอยู่แล้วเพราะ เหมือนกันเลยนะครับมานี้ก็
ตอนนกเสียงกลาง
ถูกคอกันเลยครับนกคุยกันด้วยเสียงกลางนะครับ ตัวนี้จะเป็นเสียงกลางตัวนี้จะเป็นเสียงเล็กนะครับ
ตัวนี้เสียงเล็ก
ครับผมโอ้โหอันนี้นกแถวไหนพ่อนี่นกแถวบ้านเราไหมครับ
นกตัวนี้ได้มาจาก ไหน ได้มาจากอำเภอประจักษ์มั้งเออใช่
อ๋อพ่อไปต่อที่นู่นเหรอครับ
เราที่ประจักษ์ก็ไปอำเภอเพ็ญก็ยังไป
อื
<laughs> ต่ออำเภอเพ็ญก็ไป
ม ครับผม
ไปทีละ8 คน 9 คนไป
ครับ
กินข้าวป่า
อ๋อไปกินข้าวป่ากัน ช่วงนี้คือพักเลยพ่อ
ช่วงนี้พักนกป่ามันไม่
มันไม่คึกเนาะ
นกป่ามันไม่คึก
โอ้โห นะครับนี่ตัวแรกนะครับยังไม่ได้เข้าพระเนี่ยนะพ่อเนาะ
ยังเลยยังไม่เข้าพระเนียดเลย
ครบขวบตอนไหนนี่พี่พ่อตัวเนี้ย
ก็ จะเข้าจะถึงขวบแล้วล่ะแต่คิดว่านกป่ามันคึกก่อนถึงจะแอบ
อ๋อครับก็คือพูดง่ายๆว่าเข้าขวบแล้ว
เข้าขวบแล้ว
ครับ
รอนกป่ามันคึก
อ๋อครับครับอันนี้คือ นกที่ถือว่าตอนนี้เป็นนกหลักณตอนนี้ให้พ่อณตอนนี้เนาะ
ใช่ใช่ตอนนี้เป็นนกหลัก
นะครับเป็นนกหลักอยู่อันนี้นกแถวไหนพ่อโซนไหนนี่ครับ
<laughs> ตัวนี้ได้มาจาก เนี่ย แถวแถวหนองตะไก้ แถวหนองตะไก้
อืมครับ นะครับนี่อันนี้คือเป็นถือว่านกต่อตรงนี้แหละนะครับนกต่อหลักครับ
ตัวนี้นกต่อนกตัวหลัก
ได้ประมาณกี่ตัวแล้วพ่อสี่ตัว
สี่ตัว ไม่ใช่เลยสี่ตัว
นะครับ เนี่ยครับ
อยู่บ้านมันไม่ค่อยขันได้นกตัวนี้
ครับ อืม
ไม่ค่อยขยันขันแต่ไปป่านี่ขยัน
ขยันที่สุดเลยใช่ไหมพ่อ
<laughs>
อันนี้คือ นกต่อนะครับอีกตัวหนึ่งตัวตรงนู้นนะครับเสียงเพราะมากเลยเสียงกลาง นะครับเอาไปไงว่านก โซนนี้ก็นกแถวนี้คือจะเป็นนกที่พูดง่ายว่ามีอยู่ทั่วเลยไปทั่วอำเภอพูดง่ายๆเนาะพ่อเนาะ
ไปทั่วเลย
นะครับก็เอาเดี๋ยวเดินไปดูตามกรงดีกว่าพ่อนะ อันนี้ก็ไว้อย่างนี้ไม่อันตรายแล้วพ่อเนาะ ครับนี่ก็คือพวกนี้ได้อายุหรือยังพ่อพวกนี้หรือยังไม่ได้
<laughs> ยังไม่ได้อายุเลย
พวกเนี้ย
เพิ่งประมาณสักเดือนกว่าๆเนี่ย
ครับ
สองตัวนี้
ผมว่ามีตัวหนึ่งแหละเมื่อกี้นี่ขันอยู่นี่เสียงกลางผมว่าตัวเนี้ย
ตัวนี้ประมาณ คิดว่าตัวนี้แหละตัวกลาง
เสียงกลางใช่ไหมพ่อ
ตัวนี้
เสียงกลางหองเนี่ย
ตัวนี้ประมาณ 4-5 เดือนมั้ง
4-5 เดือน
ประมาณนี้แหละ
โอ้โห 4-5 เดือนเสียง เต็มแล้วนะครับพี่น้องครับ
เสียงเต็ม
4-5 เดือนเสียงเต็มแล้ว เสียงกลางเลยนะครับผม
เสียงกลางตัวนั้นแหละ
กลางหองเลย
กลางของ
โอ้ใช่ครับเป็นขนป่าอยู่เลยครับนกยังไม่ถ่ายขนนะพ่อเนาะ
ยังไม่ถ่ายคน
ครับนี่แหละคือเราดูเลยเรารู้เลยครับเวลาเราไปซื้อนกนี่บางตัวมันเสียงเต็มแล้วนะครับพี่น้องกรณีศึกษานะครับบางตัวเสียงเต็มแล้วแต่ว่า ยังเป็นขนป่าอยู่นะครับนี่ยังไม่ถ่ายขนเป็นขนบ้านนะครับ ยังเป็นขนป่าอยู่นะครับโอ้โหเสียงกลางหองเมื่อกี้ผมได้ยินโอ้โห นะครับโดนใจครับตัวนี้ เอ้าตัวนี้เป็นอะไรพ่อนี่ตัวนี้บวชเลยครับทำไมหัวล้านล้านล้นๆยังไงนี่ มันดิ้นเลยครับพ่อ
มันดิ้นมั้ง
โอ
แต่มัน้ดิ้น มันดิ้นนกตัวนี้เสียงใหญ่
โอ้ ตัวนี้เสียงใหญ่
เสียงใหญ่
เป็นนกใหม่เหมือนกัน
นกใหม่
ครับเพราะว่ายังเป็นขนป่าอยู่เลย
เป็นคนป่าสองตัวเนี้ย ล่าสุด
โอ้ล่าสุด
เลยตัวนี้ โอ้ตัวนี้กับตัวนั้น
ครับ
สองตัว ล่าสุด
แถวบ้านเรานี่ไหมพ่อ
แถวบ้านเรา
ครับผมโอ้ อันนี้อีกตัวหนึ่ง ล่าสุดนะครับ
ล่าสุด
อันนี้เสียงอะไรพ่อนี่
เสียงใหญ่
เสียงใหญ่โอ้โหใหญ่คู่กันเลยของตัวนี้นะครับ ต้องขออภัยนะครับอาจจะไม่ชัด
ช้าเนี่ยช้าช้า
ฮะ
ช้าช้าตัวนี้ก็เหมือนกัน
อ๋อเรียกช้า
ช้า
ครับ
ขันอยู่ป่านะโอ้ขันเสียง ไม่ดี
ช้าช้าลากๆช้าช้าใช่ไหมครับ
ช้าช้าลาก
คือมันเสียงดีอยู่แต่ว่ามันเวลามันเรียกนะมันช้าใช่ไหมครับ
ๆมันช้าคือคนที่ไปต่อด้วยกันน่ะมันมีอยู่คนหนึ่งเขาชอบนกเสียงใหญ่
ครับ
พอได้มาก็ ขังวันนี้แหละเดี๋ยวเอาไปให้คนเอาไปเปลี่ยนกับคนนั้นไปอย่างนี้นะ
เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนกัน อ๋อเขาชอบนกเสียงใหญ่พ่อชอบนกเสียงกลาง
เสียงกลางแล้วไปเปลี่ยนกันเล่นเปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกันได้โอเคเลยอย่างนี้เข้าทางกันเลย
แบบนี้
นะครับคนหนึ่งชอบซดน้ำคนหนึ่งชอบ กินต่อนอ๋อ <laughs> ได้เลย นะครับ
เป็นเสียง
เดี๋ยวไปดูฝั่งนั้นพ่อเมื่อกี้ตัวไหนที่ขันเสียงเพราะๆนะ
เดี๋ยวนกนี้ไว้ก่อน
โอเคครับโอเคครับ
เดี๋ยวแมวจะมา
ครับมาดูอีกหนึ่งฝั่งนะพี่น้องครับ อันนี้เป็นนกยังไงพ่อนกใหม่เหมือนเดิม
นกใหม่ตัวนี้ก็ใหม่
ได้ขวบหรือยังพ่อ
ได้แล้ว แต่ยังไม่
โอ้ไม่ทราบว่าตัวไหนขันเมื่อกี้เนาะเสียงกลางพ่อ
ตัวนั้นเป็นเสียงกลาง
โอ้เทียบครูไหมเทียบครูไหมพ่อ
ปู
โอ้
มันต่อแล้ว
เอาตัวนี้ลองไปเทียบครูพ่อเอาไว้ตรงนั้นแล้วยกตัวนี้ไปนะผมขออนุญาตนะพ่อนะ
เลย
ครับเดี๋ยวจะได้ช่วยตัวผมจะเป็นคนปวดแขนเอง นะหรือพ่อจะไปเองเอาโอเคครับผมเจ้าของยิ่งดี นกมันจะไม่ค่อยตื่นครับพี่น้องครับ ผมจะอยู่ไกลๆแล้วกันฟังเสียง เอาละครับ เอาโอเคพ่อประมาณนี้แหละครับได้ยินเสียงอันนี้นกจากที่ไหนพ่อ
นกแถวบ้านเนี่ย
โอ้นกแถวบ้าน
แถวบ้าน
บ้านเนี่ยเนาะ
บ้านเรานี่แหละบ้าน
น่าจะเป็นตัวนี้นะพ่อเมื่อกี้เนาะที่ขันเนาะ
ตัวนี้ แหละเสียงกลางอยู่นี่มีตัวเดียว
อ๋อมันมีตัวเดียวเสียงกลาง
เสียงกลางอยู่นี่สี่ตัวตัวนี้เสียงกลาง
ครับอันนี้เสียงอะไรวะที่พ่อหิ้วมานี่
ตัวนี้เสียงเล็กสุดเลยนี่
เสียงเล็กสุดเลยในบ้าน ครับฝั่งนั้นอีกสองตัวก็เสียงไหนพ่อเสียงเล็ก
<laughs> เรียก เสียงเล็กเหมือนกัน
อ๋อครับมีตัวเดียวนี้ที่
แต่ ตัวนี้เล็กสุดเลยนี่
โอ้ครับพี่น้องครับนี่ตัวนี้ก็เสียงกลางของเหมือนกัน นะครับขออนุญาตดูตัวนะพ่อนะ ครับผม โอ้กรงนี่ใช่ย่อยครับกรงนี่สุดยอดเลย โอ้ หนักครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูตัวนิดนึง ได้อายุหรือยังพ่อได้ยังนี่
ได้แล้ว
ออกสักครั้งหรือยังเห็นหางหัก
ออกแล้วได้นกตัวหนึ่งพอดีพอถูกนกป่ามาเหยียบนะพอได้นกป่าแล้วมันจะหลบอยู่พักหนึ่งเลย
ฮะ
มันจะหลบเอาไปอีกทีหลังนี่ไม่ขัน
อืม
แล้วพอมาพักไว้ วันไหนเราออกไปวันอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเอาไปขันจะขันอยู่
ขันแล้วใช่ไหมพ่อโอ้
ขันแล้ว เอานกอีกแล้ว <laughs> ที่แรกอะไรจะตื่นมั้ง
ก็คือพูดง่ายๆว่า นกป่าเหยียบใช่ไหมครับ
ใช่
คือไม่ใช่เหยี่ยวพวกกระปุดอะไรเข้าเลย
พอมันขันนกป่าบินเข้ามา
ครับ
มาเหยียบเอาเลยตื่นทีนี้ไม่ขันอีกเลย
โอ้ มันเลยตกใจ
ตกใจ เอาไป
ตอนที่พ่อเอาออกนั้นได้ขวบหรือยัง
ได้แล้ว
ได้แล้วโอ้ขนาดได้ขวบนะครับนี่ใช่ไหมครับพ่อโอ้
ขนาดได้ขวบ ขนาดได้ขวบ
ครับ
พอดี เลย เอาไปอีกทีหลัง
อาการเป็นยังไงพ่อหลังจากที่กลับมาหลังจากได้นก
จากได้นกเอาไปสองครั้งไม่ขันเลยเลยพักมันไว้เลย
อ๋อ
เพิ่งเอาไปวันอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
เมื่อกี้นี่
เมื่อกี้เมื่อวานหรือเมื่อใดวันอาทิตย์ระวัง
อ๋อวันที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่นะครับนะ
นั่นแหละ
วันนี้ก็วันอังคาร
วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเอาไป
2-3 วันที่แล้ว เป็นไงพ่อ
ขันดี
ขันดี
ขันดีขันไม่หยุดเลย
อื
<laughs> แต่ถ้านกเข้ามาแล้วมันจะเป็นยังไงไม่รู้เลย
ม
มันจะเอาหรือไม่เอายังไม่รู้
นี่แหละครับพี่น้องครับนี่แหละขนาดนกได้อายุแล้วนะนี่
ขนาดนกได้อายุยังเป็นเลย
นะครับผม แต่ก็ยังถือว่ายังนั่นอยู่นะครับยังอ่อนอยู่นะอายุ1 ปีเนี่ยนะครับก็ต้องสัก
หนึ่งปีนี่แหละหนึ่งปี
ปี5 เดือนปี6 เดือนนะพี่น้องครับเนาะเดี๋ยวขอดู โอ้ต้องใส่นะพ่อเนาะไม่งั้นนกกระจอกเนาะ
นกกระจอกนกกระจอกเยอะ
ครับ ครับ นี่ครับ นะครับเสียง
นกตัวนี้ มี ความ
มีคารม
มีคารมมีขัดมีหนุนด้วย
ครับ
บางทีก็มีอ่าง
มีอ่างด้วย
บางทีก็ไม่มีไม่รู้เป็นยังไง
อ๋อครับครับอันนี้ต้อง
บางทีก็มีอ่างบางทีก็ไม่อ่าง
ครับมันก็เป็นธรรมดาครับมันก็เป็นธรรมดา นะครับโอ้อันนี้เสียงกลาง นะครับเป็นนกหนึ่งกุกนะพ่อเนาะ
หนึ่งกุกเสียงกลาง
ครับ หนึ่งกุกเสียงกลาง นี่ โอ้โหเกือบแล้วนะพ่อเนาะถ้าเกิดมันคือพ่อพักนานไหม
โอ้นานอยู่ประมาณสัก2-3 เดือนได้
2-3 เดือน
ประมาณนี้
ตอนแรกมันก็คึกอะไรปกตินี่นะพ่อเนาะ
ปกติปกติเลยที่แรก
พอไม่ผมที่จะถามหมายถึงว่าพอมันได้นกนี่พอตอนเช้ามายังไงหลังจากมาใส่กรงแล้วนี่มันขันมันคึก
มันก็ขันอยู่เลยแต่เอาไว้ป่ามันไม่ขัน
อ๋อ
ได้ยินเสียงนกป่าขัน มันก็ไม่ขัน
ครับ โอ้โห
เลยพัก ไว้เพิ่งออก
ครับตอนพ่อไปเอาลงนี่มันดิ้นไหมพ่อนกตัวนี้ดิ้นไหม
ดิ้น ตอนเราลงดิ้น
นกดิ้นในพะเนียดเนี่ย
ตอน นกถูกอยู่ป่าน่ะมันดิ้นแต่เดี๋ยว
นกตัวเนี้ยเนี่ยดิ้น
เออแต่เดี๋ยวนี้มันเอาไปมันไม่ดิ้นแล้ว วันที่นกถูกมันดิ้น
ครับผมครับผม อันนี้ก็ถือว่าเป็นกรณีศึกษาเพราะว่า ประสบการณ์นะครับแต่ละคนแล้วก็แต่ละตัวนี่คือมันแตกต่างกันครับพี่น้องครับนกบางทีมันขึ้นมันช้ามันโดนเนี่ยนะครับขนาดนกเป็นนกเขาแท้ๆนะครับยังทำให้สามารถให้นกเงียบให้นกหลบได้เลย
อืม
นะครับเนี่ยก็ต้อง
แต่ละตัวนั่นเหมือนกัน
ครับก็ต้อง
บางตัวนี่พอได้ก็ไปเลย
ครับเนาะ
เก่งไปเลยก็มี
บางตัวได้ก็ไปเลยนะทีนี้นะพ่อเนาะ
เออเก่งเก่งไปเลยก็มี
เก่งไปเลย 2 ตัว 3ตัวยิ่งเก่งทีเนี้ย
เออ ยิ่งเก่งไปเรื่อยๆเลยบางตัวมันก็หลบอย่างนี้แหละ
ครับ ครับผม เอาละครับพี่น้องครับวันนี้ก็ถือว่านะครับมา พบกับนะครับปรมาจารย์ทางด้าน อำเภอ
<laughs> กุมภา
กุมภาวาปีอีกฝั่งหนึ่งนะครับคนละฝั่งนะครับฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งในเมืองนะพ่อเนาะที่ผมไป
ใช่ ฝั่งนี้ตัวในเมือง
ฝั่งนู้นฝั่งในเมืองนี้จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อำเภอกุมภาวาปีตำบล
ตำบลปะโค
ปะโคนะครับผมเนาะ อันนี้คือก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณพ่อที่วันนี้เสียสละเวลานะครับให้ผมได้มาศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับคุณพ่อคำพันธ์ไปก่อนครับพ่อคำพันธ์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ